วันนี้ผมจะมาบอกวิธีต่อท่อ แบบไม่ต้อง ใช้ข้อต่อครับ ไม่ต้องไปซื้อข้อต่อมาให้เปลืองครับ ผมจะทำเบ้าเองครับทำเบ้าเองก็จะมาต่อ ผมทำแบบนี้ บ่อยๆครับ ไม่ต้องไปซื้อข้อต่อนะครับเดี๋ยวผมจะมาโลนไฟครับ ต้องก่อไฟไว้ แล้วก็เราจะเอามา โลนไฟครับ ให้มันนิ่มครับ มันนิ่มแล้วเราก็เอามา มีอีกตัวหนึ่งครับ ที่ไม่มีเบ้าเราจะมาทำเบ้ากันครับ ประหยัดครับไม่ต้องไปใช้ ข้อต่อไปซื้อข้อต่อให้เปลืองครับ ผมก็ใช้แบบนี้มาบ่อย ผมไม่เคยซื้อข้อต่อสักตัวครับ เพราะว่า มันแพงครับตอนนี้เพราะว่าเราทำการเกษตรเราต้อง ทันครับ เดี๋ยว ลูนไฟให้มันนิ่มก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำเบ้า มาทำเบ้า ต้องทำเบ้านะครับ นิ่มแล้วครับเริ่มนิ่มแล้ว อันนี้ผมก็จะเอามา มาสวมกับท่อมันนิ่มอยู่แล้ว นี่ แล้วก็โยกไปโยกมาให้มันเป็นเบ้าครับ เริ่มเป็นเบ้าแล้ว ก็ต้องไปซื้อข้อต่อ เพราะว่าท่อเรามันนิ่มแล้ว นี่ครับเป็นเบ้าแล้วครับ คราวนี้เราก็จะเอามาต่อ เอามาต่อใส่ตัวนี้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวทากาวก่อนครับ กาวกับไฟอย่าอยู่ กาวกาวกับไฟอย่าอยู่ใกล้กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระเบิด ต้องระวังให้ดีนะครับ ผมก็จะทากาวก่อนครับเพราะว่าเป็นเบ้าแล้ว ทากาวก่อนนะครับ วันนี้ไม่มีลมครับ ทาทั้งสองข้างเลยครับตัวที่เราสวมตัวที่เรา ต้องการใช้ครับ นี่ครับ นี่ครับ คราวนี้เราก็เอามาสวมสวมใส่กันเลยครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อข้อต่อมาครับเบ้าอีกครับ นี่ครับ อยู่แล้วครับนี่ครับวิธีแบบง่ายๆครับไม่ต้องไปซื้อข้อต่อครับทำเบ้าเองแล้วก็ ทากาวก็แบบนี้ก็อยู่แล้วครับ ก็เอามาโลนไฟครับ ได้แล้วครับ ผมทำแบบนี้ทั้งสามนิ้วสี่นิ้วหกหุนสี่หุนผมทำมาหมดครับแบบนี้ ไม่ได้มาซื้อข้อต่อเลยครับ วิธีแบบง่ายๆครับประหยัดประหยัดมากครับ คลิปนี้ก็ทีนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต่อท่อปลูกผักใบครับ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นแล้วผมก็ จะต่อท่อไปเรื่อยๆครับเพราะว่า จะปลูกกวางตุ้งดอกครับ ผมก็มาต่อท่อแบบนี้ทุกวันครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ